สองพระอริยะ พบกันทางจิต หลวงปู่หมุน ห้ามหลวงปู่สวงหยุดเผาเงิน สองอริยะแห่งศรีสะเกษ พบกันทางจิต บทสนทนาของหลวงปู่หมุน พูดถึงรูปคนในแบงค์ ทำเอาหลวงปู่สวงเลิกเผาเงิน ลูกศิษย์ลูกหาบูชาหลวงปู่สวง ต่างทราบกันดีว่า หลวงปู่สวง ท่านได้ฉายาว่า ครัวขี้เถ้า เผาแหลกลาน โยมถวายเงินเป็นฟ่อน ท่านก็โยนเงินลงกองไฟเสมอๆ ท่านให้เหตุผลว่า เงินมันไม่ดี มันเป็นกิเลส ตอนหลวงปู่สวงมาวัดป่าหนองลม ปกติแล้ว ท่านจะเผาเงินที่โยมเอามาถวายลงกองไฟ แต่ครั้งนี้ท่านกลับไม่เผา ท่านทำพิธีอธิษฐานจิต วัตถุมงคล รุ่นเสาห้าบูชาครู โดยจับสายสิญจน์ที่พาดผ่านกองไฟ เกิดเหตุอัศจรรย์ ท่ามกลางสายตานับสิบสิบคู่ คือสายสิญจน์ที่พาดผ่านกองไฟ ไม่ไหม้ไฟ หลวงปู่สวงทำพิธีไม่นาน ท่านก็กลับ ช่วงเวลาที่หลวงปู่หมุนท่านมา ก็มีคนนั่งเฝ้ากันอยู่เต็มไปหมด จนกระทั่งท่านกลับ หลวงปู่หมุนก็ยังคงอยู่ที่กุฏิเป็นปกติ ลูกศิษย์ของหลวงปู่หมุน จึงเข้าไปกราบเรียนหลวงปู่หมุนว่า เมื่อครู่หลวงปู่สวงท่านมา แต่กลับไปแล้ว หลวงปู่หมุนบอกว่า รู้แล้ว เจอกันแล้ว ฉันยังบอกท่านว่า อย่าเผาเงินเลย รูปของคนในเงินนั้น คนไทยเขาบูชากัน และมีคนเดือดร้อน คนลำบากยากจนอีกมาก เป็นอันรู้กันว่าหลวงปู่หมุน ผู้ได้ชื่อว่าท่านมีวาจาสิทธิ์ กล่าวออกมาว่าได้เจอแล้ว ไม่มีทางเป็นไปอื่นไปได้ นอกจากเจอกันด้วยอำนาจจิตสมาธิเท่านั้น เรื่องการเผาเงินนี้ มีข้อพิสูจน์ว่า หลวงปู่สวง ท่านเลิกเผาตามคำบอกหลวงปู่หมุนจริงๆ ในต้นฉบับของทิพยจักร เล่าไว้ว่า ครั้งหนึ่งมีคนถวายเงินท่านถึง สี่หมื่น บาท แล้วท่านก็ไม่ยอมเผาเงิน แต่ได้เก็บเงินจำนวนนั้นไว้ นำขึ้นรถไปด้วย นี่ถือเป็นเรื่องที่ผิดปกติวิสัยของท่าน ตรงนี้กระจากเวลา เดาว่า ท่านคงได้พูดกับหลวงปู่หมุนทางจิต ดังที่ได้เล่ามาแล้วข้างต้น เนื้อความตอนนี้เล่าว่า วันเดียวกันกับที่โยมนำเงินมาถวายสี่หมื่นบาท หลวงปู่สวงท่านได้รับนิมนต์ไปสถานที่แห่งหนึ่ง แต่ดันชี้นิ้วให้คนขับรถขับพาไปในหมู่บ้านเล็กๆซึ่งอยู่คนละทิศกับทางหมู่บ้านที่นิมนต์ ท่านจะไปทางไหนก็บอกกับคนขับรถด้วยการชี้นิ้วสั่งว่าจะให้ไปทางซ้ายหรือขวา สรุปว่าตอนนั้นคนขับรถต้องอ้อมวนไปมา เพราะเหมือนท่านชี้ไปมาสเปะสปะ จนถึงต้นไม้ใหญ่ที่หนึ่ง ท่านก็ทิ้งเงินที่คนนำมาถวายประมาณสี่หมื่นบาท โดยโยนออกนอกรถ คนขับใจหายแวบ กระทั่งส่งหลวงปู่ถึงวัด ก็แอบวกกลับไปที่เดิม หมายจะเก็บเงินคืน พอไปถึงเงินหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เลยไปถามผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็เรียกพลเมืองดีที่เก็บเงินนั้นได้มา คนขับถามว่าน้าเจอเงินของผมได้ยังไง พลเมืองดีตอบว่าผมตั้งใจจะมาผูกคอตายเพราะหนี้ผมเยอะ ก็เลยมาเจอถุงเงินนี้พอดี ผมเอาเงินมาส่งผู้ใหญ่บ้านกะว่าถ้าไม่มีคนกลับมาเอา ผมจะเอาไปใช้หนี้ เพราะหนี้ก้อนนี้ทำคนในครอบครัวเดือดร้อนไปหมด คนขับรถของหลวงปู่สวงจุกตื้อขึ้นมาจนถึงคอหอยเลยทันที ตอบกลับไปว่าเอาไปเถอะเงินก้อนนี้หลวงพ่อท่านให้นาย จากนั้นก็มีอีกหลายตอนที่ท่านไม่เผาเงิน แต่จะโยนทิ้งออกนอกรถ เคยลงในข่าวหนังสือพิมพ์มีคนมาเก็บ รถติดเต็มถนน